สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ3กับ6ตัวรองก็คือ5กับ8นะคะ30 31 32 33 35 36 38 60 63 65 66 68 69เด้อ863 685 836 693แล้วก็033จับคู่ก็36 63 35 53 38 83 63 36 86 68นะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ0กับ2ตัวรองก็คือ3กับ5นะคะ00 02 03 05 08 30 31 33 35 38 39อย่าลืม33มันเบิ้ลเด้อ จับคู่ก็03 30 02 20 05 50 25 52 53 35นะคะ3ตัวก็310 053 025 302หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะทั้งสองแนวทางเนาะจับคู่ซื้อกันเด้อ นี่ อย่าลืมเอาสองแนวทางนั้นมาด้วยล่ะลาวสามัคคี VIP เอ้ยลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจเด้อ เอาขึ้นมาด้วย4ตัวกับ4ตัวน่ะนะ แล้วว่า วันนี้เลขจะต้องสลับกันอีกแน่ๆเลยเพราะเราทำออกมาแล้วมันสลับกัน สามัคคีวีเข้าลาว VIP ซะละมั่งวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะก็จับ4ตัวกับ4ตัวนี่นะซื้อด้วยกันนะ เมื่อคืนลาวสามัคคีเมื่อเข้าลาว VIP 3ตัวตรงๆเลย ซื้อตามที่เราบอกนะไม่มีขาดทุนเด้อโชคดีทุกคนค่ะ4แนวทางนะมาซื้อเลขเหมือนกันแล้วก็จับคู่ ตัวที่ต่างกันก็เพิ่มไปแล้วก็ซื้อไม่มีทางขาดทุนโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ